สาวเสื้อปุ๋ย
ครับสวย
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะค่ะ
เอา ไอสวัสดีด้วยไหว้ด้วยลูกไหว้ด้วยด้วย
คุณของคอแม่
เอาเดี๋ยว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 พ่อเอาให้เอาสวัสดีด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณย่าคุณยาย
คุณย่าคุณยาย
น้องน้องเพชรมานั่งตรงนี้มานั่งกับพ่อมาไลฟ์สดกับพ่อหน่อย แป๊บแป๊บเดียวลูกมาเร็ว คุณย่าคุณยายเขาคิดถึงเนี่ยมานี่เดี๋ยวพ่อดูหลัง
มันร้องไห้แล้วนะ
ดูพ่อดูหลังให้มา กินนมเปรี้ยวไหม โอ้ไหนไหนมันเจ็บตรงไหน ขึ้นมาสิ
มันดืน
โอ้มันลื่น <laughs> มันลื่น หนูลื่นเหรอเอา อ่ะขึ้นมาขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนเอา
ไม่ค่ะ
เอา
หนู
พ่อไม่พาไปเซเว่นนะ
อยากอยู่ ไม่อยากกินเปรี้ยวอ่ะ
พ่อ เอาอยากกินเปรี้ยวหนูนั่งอยู่ตรงนี้ได้ไหมโอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปเอามาให้นะ
ได้จ้า
คุยกับคุณย่าคุณยายนะ
โอเคค่ะ
น้องเพชรกินนมเปรี้ยวไหม
กินนมเปรี้ยวครับ
มานั่งตรงนี้เลยมานั่งตรงนี้ก่อน มานั่งตรงนี้ก่อน สาวเสื้อปุ๋ย สาวเสื้อปุ๋ย
ฮะ
นั่งตรงนี้เดี๋ยวพ่อมาให้นะ น้องเพชรสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อน ค่ะหนูชื่อ
กด
หนูชื่ออะไร หนูชื่อน้องเพชรจ้ะเอาคุยไปเลยลูกคุยไปเลย
ชื่อน้องเพชร กด
คุยไปเลย คุณย่าคุณยายทำอะไรอยู่คะคุยไปสิ
กด
คุยไปเลย
ฮะพี่เคยกดให้หนูหน่อยกด
คุยเหมือนพ่อไง เวลาพ่อไลฟ์สดพ่อคุยอะไรบ้างอ่ะหนูก็คุยสิเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวพ่อพา
ตาไปไหน
อ่านหนังสือนะ <laughs> อ้าว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จะไปแจกหน่อย ก็จ้า
เอาไหมบ้ายสวยๆก่อน
จ้า
จ้า อ่ะโอเค น้องเพชรเป็นอะไรเมื่อกี้อ่ะเป็นอะไร
ยืน
ลื่นไม่ใช่ลื่น
ยืน
หนูลื่น เวลาหนูเดินเนี่ยพยายามระวังหน่อยแล้วก็ออกไปข้างนอกเนี่ยต้องใส่รองเท้านะ เข้าใจไหมลูก
อะไร
เดี๋ยวมันเจ็บเท้าเดี๋ยวร้อน แล้วก็เวลาที่มันมีน้ำอ่ะหนูจะวิ่งลงน้ำไม่ได้นะเดี๋ยวมันลื่นนะ ลื่นแล้วมันเจ็บตัวเข้าใจไหม วันนี้เจอกันที่คูเมืองพอดีผมตีรถกลับมาขอนแก่นครับ เมื่อคืนนี้อยู่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับขอบพระคุณพี่น้องอรัญญประเทศเนาะอยู่น้ำกันจนฮอดตีสาม ผมก็กลับจากอรัญญประเทศตีสามขึ้นรถหลับเลยนะครับก็มาถึงขอนแก่นนะฮะถึงเพิ่งถึงตอนแปดโมง มางานเสวนาอยู่โรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ เสร็จภารกิจที่ขอนแก่นก็จะเดินทางต่อ ไปอำเภอคูเมืองนะครับเย็นนี้เจอกันที่อำเภอคูเมืองจังหวัด บุรีรัมย์นะครับงานศาลเจ้าพ่อคูเมือง พี่น้องไปหลายๆเด้ออยู่คูเมืองมือแรง บอกก่อน บอกคุณย่าคุณยายขา
คุณนายคุณนายคะ
ไปดู
ไปดู
พ่อบอย
บาย
ใจเกินร้อย
ให้คนร้าย
เยอะๆนะคะ
เออ เดี๋ยวเหรอ
ที่อำเภอ
อืมเหรอ
คูเมือง
มือ
คูเมือง
คือเมือง
บุรีรัมย์
ก็คือดำ
หันลิ้นด้วยบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
<laughs> อ้ายบอกว่าท่านทองอยู่ติเป็นสาวเหรอ สาวเสือปุ๋ย
ฉันปวดชุย
สาวเสือปุ๋ย น่ารักที่สุดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> แวะมาหาลูกครับขึ้นหอด คิดถึงจังเลย อย่าเล่นสิลูกกินดีๆมันเปื้อนเห็นไหมมันเลอะ คิดถึงพ่อไหม คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงแม่ไหม
คิดถึง
คิดถึงแม่ไหม
คิดถึง
คิดถึงแม่ คิดถึงแม่ค่ะ <laughs> หนูต่อไปถ้าหนูหนูต้องรีบแบบฝึกอ่านหนังสือนะหนูจะได้รู้ไงว่าคุณย่าคุณยายเขาพิมพ์อะไรมาแล้วเราก็จะได้ตอบได้คุยกับเขาเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ แต่
อะไรนะลูก
พ่อเราไปหาแต่เล็กหนึ่ง
หายายแตนแป๊บนึง นั่งอยู่กับพ่อไม่ได้เหรอ แป๊บเดียว ทำไม ไปเรียกไปเรียกพี่พลอยมาสิ เรียกพี่พี่พลอยเรียกเรียกก่อน
พี่พลอย
มาหาพ่อหน่อย
มาหาพ่อหน่อย
หนูจะไปหายายแตน
หนูมาหายายแตน
เรียกก่อน
พี่พลอย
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 พี่พลอยไปเซเว่นไหม
พี่พลอยไม่ไปพี่พลอยหายายแตน
<laughs> คุณย่าศรีนวลสวัสดีจ้า ป่ะไปเซเว่นกัน ไปซื้ออะไรเซเว่นเนี่ย
ไปซื้อขนมที่พลอยไม่ไป
โอ้กินแต่ขนมเนี่ย มีประโยชน์หรือเปล่ากินขนมอ่ะอิ่มไหมกินขนมอ่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเห็นไหม
เอ้าจะไปไหนเนี่ย เอ้าหนูไม่รู้
อ่านี่เนี่ยพ่อแกะให้ กินเยอะไม่ได้นะนี่เดี๋ยวก็ร้อนเลยอ่ะ เย็นนี้อยู่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับเต็มวงกลับมาอีสานบ้านเฮาแล้วครับ ก็จะอยู่อีสาน
อืม
ยาวเลยช่วงนี้นะครับก็จะมีภาคกลางบ้างนิดหน่อยนะครับต่างจังหวัด
อืม
เข้าไปในกรุงเทพอีกก็คงจะเป็น ช่วง กลางเดือนมกราคมนะครับหลังปีใหม่
อืม
นะช่วงนี้ก็อยู่อีสานก็ฝากคุณย่าคุณยายทุกๆท่านนะครับซื้อบัตรกลุ่มปิด อี พี ที่ยี่สิบ อ่า อี พี ที่ เจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบสามกุมภาไอ เนี่ยลงหน้าลงหลังแล้ว อี พี ที่เจ็ดวันที่ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะครับงานนิ้วกระนวลมีคุณแอนอรดีด้วยนะครับเหมาเหมาเดือนธันวาคมตอนนี้ในกลุ่มก็ สองพัน แล้วนะครับในกลุ่มเหมาเหมา แฟนคลับใจกันลอยกันยังคงเสียงคงว่าคือเก่านะก็จัดไลฟ์สดเหมาเหมาทุกเดือนทุกปีเราทำแบบนี้มา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ ก็ยังเหนียวแน่นอยู่ในกลุ่มทุกท่านก็ยังสนับสนุนนะฮะบางทีอาจจะได้ดูบ้างไม่ดูบ้างแต่ก็ซื้อมาเพราะว่าอยากสนับสนุนกันแต่ละหลอบก็ยังอยู่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน คงสินคงว่าคือเก่าขอบพระคุณในความหากความเมตตาของพี่น้องนะครับ กำลังใจที่ดีในทุกๆภารกิจเลยฮะเวลาไปเจอยังสิก็ได้รับกำลังใจที่ดีนะครับได้ได้พลังได้ขวัญและกำลังใจที่ดีผมก็บ่ได้มีอย่างดอกก็อยู่ได้ย้อนย้อนแฟนคลับแฟนเพลงอยู่ได้ย้อนย้อนกองเชียร์นี่แหละแล้วก็เชื่อมั่นว่าผมบ่หลงทางแน่นอน นะครับเชียร์เพื่อเป็นพลังแต่ว่าผมก็มีสติพอในการที่จะดำเนินทุกอย่าง นะครับไปแบบกลางๆไปแบบ ความเป็นธรรมชาติและความเป็นจริง
ข้าอยากหนูเหรอ
พ่อหยอกหนูเลย <laughs> เอาก็หยอกไง ให้พ่อหยอกหน่อยได้ไหมพ่อคิดถึงไงไปตั้งหลายวันเนี่ยอุ้ยเห็นไหม เห็นไหมไปเดี๋ยว ไปเอามาใหม่ไปลูก